มาแล้วพี่น้องนะคะ มาถึงคุณพ่อสปอร์ตนะคะมื่อนี้กะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะมื่อนี้ FC เพิ่นบอกให้มาตามแม่พ่อหนูก็เพิ่งเดินทางมานี่แหละ
มันคือบ่เข้า
<laughs>
ให้เพิ่นแก้ตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ
ว่าไปผ่านมากอะ
เออ
อีพ่อก็เป็นเขินๆจักหน่อยพี่น้องเพิ่นว่ามันบ่เข้าว่าซั่นแต่ว่า FC เพิ่นฮู้อยู่ว่าบ่เข้าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเจ๊ตังให้ไปหาคุณพ่ออีกแน่ว่าซั่นเลขมันก็มีเขามีหลุดเพิ่นว่ามันก็บ่รู้ดอกว่ามันจะเข้าหรือบ่เข้าเพิ่นว่าจังซี่ อันนี้ก็คือผู้ให้กำลังใจเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คือว่า
ผู้เข้าใจเรามันก็ใครอยู่คันผู้บ่เข้าใจเรา
เขาก็เข้าใจอยู่ดอกคันนักกีฬาอีหลีนั่น
อืม
มันบ่มีไผฮู้เด้
บ่รู้จักแหล้ว
เนาะ
อืม
ถ้าแม่นฮู้ก็สิบ่ซื้อเอาจน
ฮ้วย
ทุ่มจนเบิดให้หมดหน้าเพิ่นบ่
มีเข้าแม่
นะคะ
แม่ว่าดี
แม่พ่อว่าจังได
ก็ว่าซั้นล่ะ
เอามีคนมาเหมาบ่มื้อนี้แม่
สิเฮ็ดไปส่งมื้ออื่นอีก
ครับเมื่อนั้นก็เหมาดอนพูตาบ่ครับ
โอ้
ดอนปู่ตามื้ออื่นไปวัดใดผู้เขาโทรมาอยู่นี่เด้โทรมา
ครับ
เขาเจ้ามาเหมาบ่พ่อ
ก็สิได้ไป เมา
โอ้ได้ขายดีเนาะแสดงว่าไอติมแซ่บพร้อมเขาซิมเบิ่ง
ก็คันเราไปขายประมาณถังหนึ่งก็ประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆก็เบิด
นะ
หมดล่ะ
ครับ
แต่ละมื้อน่ะนะ
แสดงว่าขายได้ดี
แต่ละมื้อ
เอาแต่ละมื้อพ่อขายไอติมแค่3 ชั่วโมงบ่พ่อ
3ชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะ
พ่ออยู่เรือนตอนใดหนูมาบ่ค่อยเจอเด้
มันสิออกบ้าน4โมง4โมงกว่าก็บ่าย2ก็กลับมาแล้ว
โอ้ถ้าแม่นว่าคันหนูมาหาก็ประมาณบ่าย 3นี่เจอแม่นบ่
มันก็บางทีก็บ่าย3บ่าย3กว่าแน่นี่ล่ะ
4 โมงหักเจอเนาะ
เออ
อ๋อคัน4 โมงพอจะอยู่แม่นบ่
เออมันสิ4โมงแลงนี่อยู่
โอ้โอเคเดี๋ยวหนูก็สิได้มาเวลาประมาณนี้นะเวลามาเล่นนำมีพ่อโอ้คือว่าแหละเนาะกะบ่มีไผฮู้ว่าเลขมันออกตัวใดคือว่าแหละเนาะพ่อ
เรามั่นใจคักๆก็ยังบ่ออกอยู่เนาะ
<laughs> คู่เทื่อมันเป็นจั่งใดก็พ่อคู่เทื่อเพิ่นก็มาบอก มาซีมใส่หู
มาบอก มาซิม
จ้ะ
แต่ว่ามื้อวันที่2เลขออกหั้น
อืม
ก็มาฝัน
ค่ะ
ฝันมันมื้อแลงแต่ว่า ฝันคือจั่งเห็นรถมอไซค์คันเก่าขี่มอไซค์คันเก่าก็เลยสงสัยอยู่ว่ามันกูสิไปจั่งใดมาจั่งใดไปขี่รถคันเก่าตั้งแต่สมัยใดพู้น
จ้ะ อื
แต่ GTO พู้นเนาะ
ม ค่ะพ่อ
อืมมันสิเป็นเลข GTO มันสิเป็นเลขเก่าเราซั้นเดะนะ
อื มอาจ
ขี่คันเก่า
แสดงว่า
ไปสั่งข้าวกับสั่งก้อย
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวสิจัดให้เดี๋ยวนี้แต่ว่าข้าวบ่ทันได้นึ่งสิเฮ็ดให้เดี๋ยวนี้ล่ะว่าซั่นว่า
อันนี้คือในฝัน
ในฝัน
รถคันเก่ามันมีบ่ล่ะอยู่นี่เฮืออันนั้นไปแล้ว
โบ๊ยแต่มันบ่แม่น40ปีแล้วมันไปไสแล้วบุ
โอ้ก็แสดงว่า
แต่ว่าจื่อได้อยู่อันเลขมันก็จื่อได้อยู่แต่ว่า
พ่อจื่อฮอดทะเบียนได้บ่
จื่อได้
โอ้
รถชื่อรถคันแรกคักๆเนาะคันนั้นรถ GTO
ฝันเห็นรถคันเก่าคันแรก
เออ
GTO โอ้เจ๊ตังอะจนบ่ฮู้ว่า GTO มันเป็นรุ่นใดแบบใด
รถเป็นรถผู้ชายเนาะมันก็ว่ามัน40ปี
ค่ะ
30กว่าปีแล้วล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อันนี้ฝันต่องวดบ่คะพ่อ
ฝันมื้อวันที่2ยามมื้อแลงยามมื้อแลงนอนก็ฝันดอกมื้อเลขออกวันที่ 2บ่ล่ะ
เอาฝันต่องวด
ก็ต้องงวดนั่นล่ะ <laughs> บัดนี้ในใจพัดบ่ได้คิดว่าสิเป็นรถ
อื ม ค่ะ
GTO เด้
ค่ะ
ย้านมันเลขตัวเก่าตัวปล่อยไปแล้วอยู่
เพราะ
สงสัยนี่
ความหมายคือพ่อบอกว่าเลขที่พ่อให้ไปเมื่อนั้น653เนาะ
เออ
พ่อคิดว่าบ่แน่คืออั่นแบบว่าเลขเก่ามันอาจจะขึ้นมาสิแม่นบ่
มันขี่รถเก่าคันเก่าแหม
ค่ะ
มันสิเป็นเลขเก่ารึสิเป็นเลขอัน
อืม
รถ GTO ว่านี่ล่ะ
บัดนี้เลขรถพี่พ่อจำได้บ่ค่ะ
จำได้
แหน่ตัวใดล่ะบัดนี้
เลขท้ายมันหั่น1276
1276
เออ
เขียนไว้สองชุดเท่านั้นแหล้วเนาะเฮ็ดจั่งใด
<laughs> แต่ว่าวันนี้เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
ฝันล่าสุดบ่นี่
มื้อก่อนมื้อหนึ่งก็ฝันอีกบัดนี้
อา
มื้อก่อนหั้นมันฝันว่า เขาเอา8ไว้อั่นเป็นใหญ่เอา7ไว้เป็นน้อยว่าซั่นว่า
อืม
บัดนี้มาแปลกอยู่เดะบัดนี้มื้อคืนนี่บัดนี้มาฝันอีกว่าอั่น78ว่าซั่นว่าเอ้าคือมาบอกใหม่บัดนี้
อิหยังเกาะเขาเอาแปด
ที่แรกหั้นคืนก่อนนี่เขาเอา8เป็นใหญ่เอา7เป็นรอง
ค่ะ โอ้
บัดนี้เมื่อคืนนี่มาฝันอีก
ฝันว่าจั่งใด
ว่า78ว่าซั่นว่า
ได้เป็นตัวเลย
บอกเป็นตัวเลยอันนี้บัดนี้
78
เออ เจ้าโอ๊ยหลายใจสิจักสิเฮ็ดจั่งใดเสียคำว่าเลขมาบอกเป็นตัวเด้อบัดนี้
ค่ะ
<laughs> มันสิแม่นบ่
กะงวดนี้รู้สึกว่าจะฝันหลายเทื่อเนาะพ่อ
เป็นงาน
เออฝันนี่เดี๋ยวเที่ยที่3บัดนี้อันที่แรกอะมันเป็น
รถฝันเกี่ยวกับรถเทื่อแรกบ่
เขาว่า ไอ้เขาเอา8เป็นใหญ่เอา7เป็นรองว่าซั่นว่า
แปดเป็นใหญ่เจ็ดเป็นน้อย
เออ
จ้ะพ่อ
บัดมื้อคืนนี่มาว่า78มื้อคืนนี่
บัดมื้อต่อมาผัดบอกว่า 78ตรงๆสิบ่
เออ เออว่า78ว่าซั่นเอ้า
บ่แม่นเพิ่นย้ำให้บ่อีพ่อ
จักแต่ว่ามันก็เป็นเลขกลับกันอยู่เขาว่าที่คืนที่เลขคืนที่2หั่นคืนวันที่2หั่นจะฝันเกี่ยวกับรถบ่ล่ะ
ค่ะ
คืนต่อมามาฝันว่า8เขาเอา8เป็นใหญ่เขาเอา7เป็นรองว่าซั่นว่าบัดนี้มื้อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ
ล่าสุด
87บัดนี้
ครับ
7โอ้78
ครับ
มันก็เลขตัวเดียวบัด
ก็เป็นเลขตัวเดียวหั่นล่ะกลับไปกลับมา
เออ <laughs>
เนาะ
ความฝันเก่าอยู่บ่พ่อ
ฮะ
ความฝันเก่าเอาบ่ทะเบียนรถน่ะ
ก็ เขียนไว้ซะก่อน
12
เขียนไว้ซะก่อน
เอ้าคือบ่มักแต่บ่เลขตัวนี้หึ
ครับ
<laughs>
บ่เขียนไว้ซะก่อนแล้วบัดนี้บัดมื้อสุดท้ายเทื่อพอเราฝันจับใจความได้แล้วบัดจักเป็นชุดสรุปให้ FC เพราะว่า เราก็บ่รู้ว่าเราฝันหลายเทื่อเนาะงวดนี้
ครับ
มือว่าจังใดพ่อ
แต่ว่าซุเที่ยมันก็คือบ่ได้ฝันดูบัดนี้มันคือฝันดูแท้
แปลกแม่นบ่
อืม
ฝันดุแม่นบ่งวดนี้
<laughs>
สามลบแล้วแม่นบ่นี่
เออเลขตัวนี้ บ่เคยคิดว่าสิคิดฮอดจักเที่ยจั่งใดก็มาว่าจั่งซั้น
ตัวใดบ่คิดฮอด
87นี่แหล้ว
โอ้
เพิ่นมาบอกล่าสุด
เลขตัวนี้บ่อยู่ในสมองจักเทื่อเลยติ
เฮ้อ พู้นน่ะอั่นอยู่เลขตัวเก่าพู้นอยู่เลข5335จั่งใดก็ซื้อว่าซั้นดอกใจ จั่งใดค่อยดันออกมาตัวนี้ในฝัน
ก็คือตัวที่7887นี่บ่อยู่ในสมอง
อืมบ่มีเลยบ่คิดพ้อจักเที่ย
แต่ว่าตัวที่สิซื้อนี่คิดอยู่ในใจคือตัวใดพ่อ
5335เลขตัวเก่ามักเลขตัวเก่าเพราะว่าขี่รถ GTO คันเก่า
เพราะว่าฝันเห็นรถเก่า
อืม
คิดว่าอะอีหยังเลขเก่าๆมันสิมาสิแม่นบ่
คิดว่าเลขเก่ามันสิมา ใจยังอยู่พู้นอยู่ <laughs>
เลขเก่าของพ่อนะคะ FC จะ653เนาะ
แม่น
653นะคะแต่ว่าก็สามารถเอาไปเป็นแนวทางในงวดนี้ได้แล้วก็ตัดเลนได้คือเก่า แต่ว่าตอนนี้พ่อเพิ่นยังแบบว่ามันยังบ่
หือมันสิ หือมันสิมาเป็นลางรึจั่งใดรึจั่งใด
หมดยุคนะคะ มันก็เป็นแบบว่ายังบ่ทันได้จับจุดคักเนาะพ่อเนาะ
<chuckles> เออ
เมื่อคืนก็ถือว่าเพิ่นมาบอกเป็นโตเนาะพ่อเนาะ
เมื่อคืนก็บอกเป็นตัว
ครับ
ตัวเก่าแล้วก็6อันนั้นนำน่ะแหม653แหม แม่นบ่เอานำบ่6
65 653
เออเอา 653ไปนำมันบ่แน่ได้เห็นอยู่บ่เลขเก่ามันยังออกแล้วออกอีกแม่นบ่พ่อว่า
ครับ
แม่น <chuckles>
653แหมเขียนไว้นำ ไอ้ทะเบียนรถอีหยังก็
1276
เขียนนำ1276 วงเล็บ
6 5
คันว่าไปจั่งซี้เขาเจ้าสิบ่ว่าหลายตัวโพด <chuckles>
บ่เป็นหยังแต่ว่าเราเขียนให้เบิ่งแล้ววงเล็บไว้ซื่อๆเพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็อยากแคปไว้เบิ่ง
อืม
ว่าเอออีพ่อฝันแบบนี้แบบนี้ ก็คือว่าให้พี่น้องพิจารณาช่วยกัน แม่นอยู่บ่พ่อ
แม่น <chuckles>
บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
เออ
คันฮู้ก็สิเขียนตัวเดียวเท่านั้นแหล้ว1 2 7เออวงเล็บไว้ซื่อๆ ทั้งสองชุดนั่นล่ะ อันนี้คือ ความหมายคือเลขเก่านะ มีเท่านี้มันบ่พอ
มีเลขใหม่มี7887เท่านั้นล่ะ
โอ
ครับ
้
มันบ่ได้หลายตัวเด้
มันก็บ่หลายแต่เนาะซ้ำนี่
<laughs>
แต่เพิ่นมาบอกเป็นโตคือ87เนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
บัดนี้ปกตินี่ไอ้ที่ว่าไอ้ปกตินี่มีแต่เพิ่นมาซิมมาบอกเนาะ
บอกจังซี่ล่ะนี่บอกคือจังซี่ล่ะคันมาบอก
อืม
แต่ว่าที่ว่าคำว่าบอกจังซี่คืองวดที่ผ่านๆมาเนี่ยคือ87แม่นบ่
87
อ๋อแต่ว่าพ่อนี่บ่มัก
เฮ้อบ่มักเลขนี่บ่มักจักเที่ยแล้วบ่คิดจักเที่ยบ่คิดพ้อจักเที่ย
ตัวที่เพิ่นฮ้องบอกนี่ก็มักบ่
ตัวใดตัว
87นี่
บ่มัก
ขนาดฝันใดยังบ่มัก
เออ
อ๋อ มันก็ให้มักบ่ได้เด้เนาะเพราะว่าเฮาบ่มัก <laughs>
บ่ใจมันอยู่นำบัก53บ่
โอ้
เลยบ่คิดตัวนี้
ใจอยู่นำตัวใดพ่อ
53
แสดงว่าพ่อไอ้ฝันเห็นรถเก่า
ฝันเห็นแต่จะขี่รถเก่าเนาะขี่คันเก่าพู้นเนาะ
จ้ะ
มันก็คือคิดว่ามันสิออกมานำก้นบ่วะ
ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ
ก็เลยบ่สนใจอันนี้
กะ พ่อยังคาใจไอ้653อยู่แม่นบ่
คาใจเลย
พ่อไอ้ที่ฝันแบบ มันแบบนี้มันเคยออกบ่ฝันแล้วมันบ่ออกงวดนี้แล้วมันมาออกอีกงวดต่อมาสิแหม คือเลข
ว่าธรรมดา
คือเลขได้นี่นะ
คันบอกจังซี่นี่ส่วนมากถูกนั่นล่ะ
หึ
ถูกเด้คันบอกจังซี่
บ่
แต่เก่าบอกกันมันมาบอกซุเที่ยกันถูกอยู่หั่นก็ถูกแบบนี้ล่ะ
มันอ๋อหมายความว่า สมมุติว่ามันบอกงวดนี้มันก็ย่ามาออกอีกงวดต่อมานี่บ่
บ่มันก็ออกงวดนี้ล่ะ
โอ้
ที่ว่าไว้อัน87
อืม
ครับ
เป็นไงนั่นหว่าง2-3มื้อนั่นเด้
อืม
บ่มันโดนนี่วันนี้78มื้อคืนนี่
ครับ
อืม
มันก็บอกกลับกันซื่อๆ
87 78 ครับ
มันก็เว้นกันคืนเดียว
อืม
ก็คือตัวนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้
เออ
ล่าสุด
เออ
เพิ่นบอกเป็นโตว่าติ
อันนี้บอกเป็นตัวได้นี่บอกแล้วก็ฮู้เมีย
อืม
จื้อได้
อืมชื่อได้พร้อม ผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะพ่อ
ผู้ชายซุมนี้
เพิ่นโซกันมาคือกัน
อ๋อผู้
อันนี้ผัดบ่ผัดจื้อบ่ได้คนมันจื้อตั้งใจจื้อเอาตั้งแต่เลขตัวเดียวฮู้เมียขึ้นมาแล้วจื้อเอาเลขตัวนี้ตัวเดียว
อืม
ครับ <laughs> 87จำได้แม่นเลยบ่ครับ
จื้อไว้เลย เออ
อืม
มันสองคืนคืนหนึ่งเป็น87บ่ล่ะขึ้นมื้อคืนนี่78บัดนี้
ครับ ตัวเดียวกัน
นั่นบอกกลับกัน
ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นเอาตัวเลขแนวทางให้ FC แคปหน้าจอนะครับ เพราะว่าฟันล่าสุดคือ87นะพ่อเนาะ
นี่ก็ตัวฝันล่าสุดก็ได้
ครับ อัน
มันสิแม่นหรือบ่แม่น
ฝันต่องวดก็คือเห็นทะเบียนรถ 276
อันนี้ทะเบียนรถ GTO คันเก่าที่ฝันว่าได้ขี่
ครับ ครับ
จ้าพ่อ
เพราะว่าฟันตองงวด
ฝันต้องงวดว่าได้ขี่รถคันนี้
ครับ
เลขยังพ่อ
เลข1276นี่เลขรถ GTO
จำได้คักบ่อีพ่อ
จำได้รถเจ้าของคักๆรถคันแรกคักๆเนาะ
ป้า
ครับ
อ๋อฝันรถคันแรกนะคะ FC 1276บ่แน่ กะพ่อมีความสองใจว่าพ่อพี่แต่ว่าพ่อน่ะคิดว่าจะเป็นเลขเก้าก็คือ
คือว่าที่เป็น
653เนาะ
สิเป็นเลขซุมหมู่นี่ล่ะนี่
เอาอัน
แสดงว่าพอมัก
มักจังซี่
6 65คือบ่เขียนลง65เจ้าหน่อยเพิ่นลอยออกดิ
นี่
กับผมยังไง FC เป็นตัดวินวินเอา
โอ้ตัดออกก็ได้ดอก
ครับ
บ่ เวลาเฮาบ่เขียนเพิ่นว่า
แต่เป็นตัดวินวินนะด้วยครับด้วย3ตัวนะครับ53 35 65 56นะครับ
อันนี้มันมาสองคืนเลยนี่
ค่ะ
มาบอกที่แรก 87เมื่อคืนนี่78
87เดี๋ยวพอ ครับ ครับตัวเดียวกัน
ค่ะ
ตัวเดียวกันนะ
ครับ ใครอยากคนมาบอกรายตัวน้องแม่
เลขเดิม 653 พี่น้องอย่าลืมเขียน6เอ้ยอย่าลืมไอ้ตัดเอา65นำด้วยพี่น้องแอดมินเพิ่นบ่ได้เขียนเจ๊ตังนะย่านยังบอกเวลามันบ่เขียนมันมักลอยมา
บอก เลยตัวเดียว <laughs>
เดี๋ยว FC สิบอกว่าไม่เห็นเข้าสินะอันนี้ก็เว้ากันซื่อๆดอกยังบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด <laughs> เนาะพ่อเนาะ
จะให้ตัดแล้วนะครับเนาะ
ธรรมดาเซียนเพิ่นรู้จักอยู่แล้วเพิ่นตัดได้เบิดนะซุมื้อนี้
ครับ
เสียนอีหลีนะพ่อเนาะนะคะ
นี่ละซ้ำนี่ล่ะ
เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณ
<laughs> มันสิเป็นจังได แต่ก็แม่นคันมาบอกตัวจังซี่แม่นโลด
พ่อ 25
ตะเกาไปจะได้พ่อ
86
โอ้ยคัน
สำหรับความฝันเก่า
ที่ถือมา ดูๆแบบมาบอกแบบนี้นะ
เป็นทะเบียนรถ
คันปกตินี่มันบ่พลาด
1276 นะครับ
แม่นบ่
มาคันมาบอกจังซี่แม่นโลดล่ะ
ก็สวัสดีจากความฝันน่าจะเป็นเลขตัวเดิมนะครับ
คันมาบอกเป็นโตแบบนี้มันบ่เคยพลาด
มันบ่
5 3 นะครับ
ยาก พลาดยาก
แต่อย่าลืมตัดวินนะด้วยครับเรื่องสำหรับแนวทาง
ที่พ่อว่าพลาดยากนะคะ
ตัว
FC
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตาม
แต่บางงวดเมื่อกี้กะ เฮาก็บ่รู้เนาะมันก็พลาดเนาะ
รับชมในคลิปนี้
มันก็ธรรมดามันก็3งวด4งวดมาแล้วเนาะมันก็
แต่ว่ากะ
ความฝัน
ติดต่อกันมามันก็
จ้ะ
ของพ่อนะครับ
ธรรมดามันก็มีพลาดแน่ล่ะ
6 พฤษภาคม 2568 นะครับ
แต่ว่าคันเขาหลายงวดนะมันก็มีโอกาสพลาดเพิ่นก็สิบ่ให้ต่อเนาะ
พลาดมันก็ต้องพลาด
ครับด้วย
นะคะ
สวัสดี
เอาเป็นว่าให้เป็นแนวทางไว้คือเก่าเด้อพี่น้องงวดนี้นะคะก็บ่มีไผฮู้ว่ามันจะออกตัวใดแต่ว่า FC ให้มาตามนะคะสำหรับคนที่อยากให้ตามคุณพ่อเจ๊ตังก็มาตามให้แล้วนะคะ สำหรับผู้ใดแบบว่าถ้าบ่ชอบก็ผ่านไปถ้าผู้ใดที่ชอบหรือว่าอยากให้ตามก็คอมเมนต์มานะคะ FC ถ้าคอมเมนต์มาว่าให้ตามเจ๊ตังก็ตามจนเจออีพ่อนี่ล่ะ เอาพ่อขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ
ขอบคุณคุณพ่อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ